สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน ทำ ไม้บรรทัดใน Word นะครับ ให้มีไม้บรรทัดขึ้นมาใน Word สำหรับใครที่ยังไม่มีไม้บรรทัดขึ้นมาโชว์ ก่อนอื่นให้เราไปที่ โปรแกรม Microsoft Word นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมาก่อนนะครับ ให้เราไปเลือก หน้าต่างใดหน้าต่างหนึ่งก่อนนะครับ มันยังไม่ขึ้นนะครับตรงนี้ ผมจะพาทำนะครับ ไม้บรรทัดตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ ให้เราไปเลือกตรงที่ วิวตรงนี้นะครับ หรือว่ารูปแบบนะครับ ให้คลิกไปนะครับ นี่นะครับมันเขียนว่า ruler หรือไม้บรรทัดตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นไม้บรรทัดแบบนี้นะครับ ใช้สำหรับ ดึงและย่อข้อความนะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ติ๊กก็ไปติ๊กนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ แค่นี้ก็จะให้เราทำงานพิมพ์เอกสารแบบสบายๆนะครับ เวลา ข้อความไม่ ตรงกันหรืออะไรตกหล่นนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับ